สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าตั้งแต่ออกมายอมรับว่ากำลังคุยกันอยู่สำหรับคุณแอฟทักษอรและหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุล ก็ทำเอาแฟนๆหลายคนนั้นถึงกับฟินไม่ไหว และล่าสุดสาวแอฟได้ออกมาโพสต์ถึงภาพสุดอบอุ่นที่เคียงข้างเพื่อนๆคนสนิท และนอกจากนี้ยังยืนใกล้กับนนกุลพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอีกด้วยค่ะ โดยสาวแอฟนั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า birthday กันทุกปี แต่ปีนี้พิเศษ มีหนุ่มน้อยพีเจที่น่ารักด้วย แฮปปี้อบอุ่น หัวเราะกันทั้งคืนจนเหนื่อย ขอบคุณนะคะ รักบ้านนี้ที่สุดค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีเพื่อนๆในวงการเข้ามาแซวกันเป็นจำนวนมาก และงานนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับต่างก็กรี๊ดกร๊าดกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ